สวัสดีค่ะพบกับช่อง แอ๋ว ชาแนล นะคะเนาะ เมื่อนี้พาพี่น้องมาชมแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมสามนอยนะจ๊ะงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะจ๊ะเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะเนาะก่อนที่สิไปรับชมกะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นที่จะไปรับชมเฮากะมาเบิ่งผลสรุปของวันที่สิบหกกันก่อนเนาะค่ะเนาะ วันที่สิบหกเนาะ ผลที่ออก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม พิเศษเนาะจ๊ะปกติหก สอง สอง แปด หก วี ไอ พี ศูนย์ สาม แปด สี่ ห้าเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งว่ามีตัวใดเข้าแน่เนาะ ให้ไปเป็นชุดกันโอ้ชุดเด่นนะจ๊ะชุดเด่นหกห้าชุดกันแปดหนึ่งเนาะ ชุดกันหกนะคะ หก รุดเนาะจ๊ะพี่น้องจ้าหกบ่มีเนาะจ๊ะมีแต่แปดหกเนาะแปดหกกับเขาอยู่เนาะ เขาตัวนี่เด่นเนาะคะแต่ว่าเป็นแปดหกเนาะค่ะเนาะ ศูนย์แปด ศูนย์แปด รุดเนาะจ๊ะพี่น้องจ้าศูนย์แปดรุดเนาะจ๊ะ ชุดแปดให้เป็นแปดสองแปดห้าแปดเก้าเนาะจ๊ะเนาะแปดห้าแปดเก้าเนาะถ้าให้แปดศูนย์ก็จะได้เป็นตัวกลับอยู่เนาะจ๊ะเนาะขามเนาะจ๊ะเนาะ หลุดเนาะจ๊ะ ศูนย์สาม ศูนย์สามก็หลุดเนาะจ๊ะ หกสองสอง หกสองสองให้เป็นหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะให้เป็นหนึ่งหนึ่งออกหกสองสองเนาะหลุดเนาะจ้า แปดหก แปดหกโอ้แต่เสียดายเนาะจ้ะพี่น้องจ้าให้ชุดกันแปดเนาะให้เป็นแปดสองแปดห้า ขามมาเป็นแปดเก้าเนาะค่ะเนาะ น่าเสียดายเนาะ ตัวแอดมากก็ให้เป็นแปดห้าเนาะค่ะขามมาเป็นแปดแปดหกเนาะจะรูดเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็เข้า ตัวชุดกันเนี่ยเนาะจะแปดหนึ่งนี่เนาะจะให้แปดเนาะ ศูนย์สามแปดศูนย์สามแปด รูดเนาะจ้ะเนาะรูด ศูนย์สามแปดแปดสองแปดห้าแปดเก้าคือเก่าแล้วเนาะค่ะขามเนาะจ้ะเนาะถ้าเป็นแปดสามก็จะเป็นตัวกลับเนาะจ้ะเนาะ สี่ห้า สี่ห้า เข่าอยู่เนาะจ้ะเนาะสี่ห้าเป็นชุดเด่นเนาะห้า ตัวกลับเนาะจ้ะห้าสี่ ชุดเด่นนะคะสรุปกับวันที่สิบหก เข่าสี่ห้าเนาะจ้ะเข่าสี่ห้าตัวเดียวเนาะจ้ะเนาะแล้วก็เป็นเลขตัวเด่นเนาะจ้ะเด่นกับหกกับห้าเนาะค่ะกับแปดเนาะเข่าอยู่เนาะจ้ะเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปเบิ่งวันที่สิบเจ็ดกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะ งวดประจำวันที่สิบ เจ็ด แนวทางฮานอย รอบนี้จะให้เป็นสองคลิปเนาะจ้ะ สองคลิปจะให้ คลิปแรกเป็นสูตรมัดรวมสามนอยเนาะ สูตรมัดรวมสามนอย ชุดเด่น ให้เจ็ดกับห้าเนาะค่ะเจ็ดกับห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามเจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ด ห้าสามห้าหก ห้าเก้า ห้าเจ็ด ชุดกัน ให้แปดคือเก่าเนาะค่ะเนาะ แปด แปดเจ็ด แปดสาม แปดหก แปดเก้าเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมไปกลับเนาะจ้าไปกลับทุกครั้งเนาะค่ะเนาะ ไปกลับทุกครั้งส่วนตัวที่แอดมากก็จะเป็นเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม ห้าเก้าเจ็ดเจ็ดเนาะค่ะเนาะ ชุดเด่นให้เจ็ดกับห้าเนาะค่ะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ด ห้าสามห้าหก ห้าเก้าห้าเจ็ด ชุดกัน แปดเจ็ดแปดสามแปดหกแปดเก้าเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมไปกลับนะจ้า ตัวเลขเป็นเพียงการคิดคำนวณขึ้นมาเนาะค่ะเนาะกะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เถื่อมีตัวมักตัวชอบก็จดไว้แคปไว้เนาะค่ะเนาะถ้าบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่มักที่แอด เลือกให้ก็สามารถเลือกในนี้ก็ได้เนาะค่ะเพื่อมีตัวมักตัวชอบเนาะ เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะถ้ามีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขเนาะค่ะเนาะก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะ ถ้ามีตัวมักตัวชอบก็สามารถจดไว้แคปไว้เนาะจ้ะพี่น้องจ้าจดไว้แคปไว้เนาะถ้ามีตัวมักตัวชอบเนาะค่ะเนาะเพื่อไปเปลี่ยนแนวทางแนวทางเนาะค่ะชมเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้เนาะค่ะพี่น้องคะตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นการคิดคำนวณตัวเลขเนาะค่ะ ก็อาจจะมีเข้ามีหลุดเนี่ยแหละเนาะค่ะเนาะก็ก่อนจะออกไปก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้า สุดท้ายก็ขอให้พี่น้องสุขุสุขคนเนาะค่ะลำลำรวยๆเนาะจะเฮงๆกันสุขุสุขคนเนาะค่ะพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ